สวัสดีนักลงทุนและสมาชิกทุกท่านวันนี้มาพบกับผมทัช บอลล้มโต๊ะอีกเช่นเคยนะครับในวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับก็ในค่ำคืนนี้นะจะมีฟุตบอลทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันนะครับที่จะมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนในหน้าช่อง YouTube นี้นะจะเป็นฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับในรุ่น 21 ปีนะฮะก็ต้องมาดูว่า ในค่ำคืนนี้นะครับทั้งหมด 4 ทีมนี้ หรือว่า 4 คู่นี้นะทัชจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้มากหรือน้อยเพียงใดก็ต้องมาติดตาม ชมทัช บอลล้มโต๊ะในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะฮะและก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์บอลในวันนี้เรามาสรุปผลบอลในคู่เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ทัดให้ไปทั้งหมด 4 คู่นะฮะว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงนะครับในคู่ที่1นะจะเป็นโปรตุเกสเปิดบ้านพบเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับในคู่นี้ทัดให้ไปที่เจ้าบ้านอย่างโปรตุเกสนะในเรทราคาในคู่นี้ก็เสมอกันไปที่1-1นะครับก็ ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ก็ไม่ผ่านนะครับยังสกอร์ไม่ถึงนะฮะ3เมล็ดยังไม่มีนะครับมีเพียงแค่2เมล็ดเท่านั้นส่วนคู่ที่2นะครับจะเป็นจอร์เจียนะฮะเปิดบ้านพบเจอกับเบลเยียมนะครับในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่เจ้าบ้านอย่าง จอร์เจียนะครับเจ้าบ้านก็ไม่ทำให้กับนักลงทุนผิดหวังนะก็มาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้ในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับก็จะเป็นจอร์เจียนะที่สามารถเก็บชัยชนะเรทราคาไปนะครับแล้วก็เสมอกับเบลเยียมไปที่2-2นะส่วนเรทราคาสูงต่ำในคู่นี้ก็หวานเจี๊ยบและทำกำไรให้กับนักลงทุนไปเต็มตีนหรือว่าเต็มคาราเบลกันไปเลยนะครับส่วนคู่ที่3นะจะเป็นโรมาเนียเปิดบ้านพบเจอกับยูเครนนะครับในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่ยูเครนนะฮะผลปรากฏว่ายูเครนมาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้ในหน้าช่อง YouTube นี้จริงๆนะครับ ก็หวานเจี๊ยบและทำกำไรให้กับนักลงทุนไปอีก1คู่นะครับส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ถ้าให้ไปที่สกอร์ต่ำนะก็มาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้ในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับก็สามารถทำกำไรและรับทรัพย์ให้กับนักลงทุนไปเต็มตีนหรือว่าเต็มคาราเบลเลยนะฮะส่วนคู่ที่4นะครับจะเป็นสเปนเปิดบ้านพบเจอกับโครเอเชียนะครับในคู่นี้ถ้าให้ไปที่ฝั่งของสเปนนะที่ต่อให้กับโครเอเชียที่1ลูกนะครับราคาก็ออกมาที่เรทราคาเสมอนะครับแต่ฝั่งของสเปนชนะไปที่1-0นะฮะก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ก็ยังไม่ผ่านแฮนดิแคปนะที่ทัดให้ไปในคู่เมื่อคืนนะครับก็มาสรุปผลประกอบการในคู่เมื่อคืนนะฮะที่ทัดให้ไปทั้งหมด4คู่ก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด2คู่นะครับและพลาดไปทั้งหมด2คู่ที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ทัดจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้อีกหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับและต่อมานะฮะเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่1ของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับจะเป็นอังกฤษอยู่ 21 ปีนะเปิดบ้านพบเจอกับอิสราเอลนะครับในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาทั้งหมด2นัดด้วยกันนะครับในปี 2011 ก็จะเป็นอังกฤษที่สามารถเก็บชัยชนะอิสราเอลไปที่4-1นะครับและในปี 2013 ก็จะเป็นอิสราเอลนะที่สามารถเก็บชัยชนะจากอังกฤษไปที่1-0นะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของทั้ง2ทีมนี้นะฮะใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของ อังกฤษกันบ้างนะครับและใน 10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็จัดว่าเด็ดพอสมควรนะสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด7เสมอ0แพ้ไปที่3และอัตราการชนะอยู่ที่ 70% นะครับราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 77.8% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 44.4% นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับและส่วนในนัดล่าสุดของพวกเขานะก็สามารถเก็บชัยชนะจากสาธารณรัฐเช็กไปที่2-0และแพ้ให้กับญี่ปุ่นไปที่2-0นะฮะก็ต้องมาดูว่าอังกฤษในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับส่วนฝั่งของอิสราเอลนะใน U21 ปีของพวกเขานะครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด2เสมอ5แพ้ไปที่3และอัตราการชนะอยู่ที่ 20% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 40% นะครับ และราคาสูงต่ำอยู่ที่ 20% เท่านั้นนะที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนในนัดล่าสุดของพวกเขานะก็เสมอกับเยอรมนีไปที่1-1นะครับและแพ้ให้กับเบลเยียมไปที่2-0นะฮะก็ต้องมาดูว่า อิสราเอลในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถไปเก็บชัยชนะจากอังกฤษในนอกบ้านได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและต่อมานะฮะเรามาดู เรทราคาในคู่นี้กันเลยนะครับจะเป็นฝั่งของอังกฤษนะที่ต่อให้กับอิสราเอลที่ 1.5 หรือ 1 ลูกครึ่งราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 หรือ 2 ลูกครึ่งควบ3นะครับและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะฮะทัดยังมองว่าหน้าบอลในค่ำคืนนี้นะน่าจะเป็นฝั่งของอังกฤษนะครับที่น่าเล่นมากๆเลยนะในเรทราคานี้นะทัดยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างอังกฤษในค่ำคืนนี้ไม่แพ้ให้กับอิสราเอลแน่นอน 100% นะครับและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอังกฤษนะคิดว่าสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดให้ไปที่สกอร์สูงนะคิดว่ามีแน่นอน3เมล็ดนะครับในคู่ที่1ของรายการในค่ำคืนนี้ ส่วนคู่ที่2นะครับจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะเปิดบ้านพบเจอกับอิตาลีนะครับในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาทั้งหมด1ครั้งด้วยกันนะในปี 2011 นะครับก็จะเป็นการเสมอกันไปที่1-1นะฮะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของทั้ง2ทีมนี้ของพวกเขานะใครจะสามารถเก็บ3แต้มและเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของสวิตเซอร์แลนด์กันบ้างนะครับใน10นัดหลังสุดของพวกเขาก็ฟอร์มไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด5เสมอ1แพ้ไปที่4และอัตราการชนะอยู่ที่ 50% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 44.4% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 66.7% นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะส่วนในเรทราคาในคู่นี้หรือว่าลูกเกมหน้าเกมนะครับทัดยังมองว่าสวิตเซอร์แลนด์ในค่ำคืนนี้น่าจะยันเสมอหรือว่าเปิดหน้าแลกกับอิตาลีอย่างแน่นอน 100% นะครับทัดยังมองว่าคู่นี้ดูเดือดมากนะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและเรามาดูของอิตาลีกันบ้างนะครับ10นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด5เสมอ2แพ้ไปที่3และอัตราการชนะอยู่ที่ 50% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 30% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 40% นะครับและในนัดล่าสุดของพวกเขาก็แพ้ให้กับฝรั่งเศสไปที่2-1 และสามารถเก็บชัยชนะจากยูเครนไปที่3-1 นะก็ต้องมาดูว่าอิตาลีในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะให้กับนักลงทุนและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนในหน้าเกมหรือว่าเรทราคาในคู่นี้นะของอิตาลีนะครับทัดยังมองว่าอิตาลีก็ดูสวยพอสมควรนะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะและต่อมานะครับเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะครับจะเป็น อิตาลีนะที่ต่อให้กับสวิตเซอร์แลนด์ไปที่ 0.5 หรือครึ่งลูกนะราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.5 หรือ 2 ลูกครึ่งนะครับและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดยังมองว่าในค่ำคืนนี้ของทั้ง2ทีมนะพบเจอกันนะครับน่าจะเปิดหน้าแรกกันเลยนะก็ต้องการ3แต้มเหมือนกันทั้ง2ทีมนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะนะแต่ถ้าทัดมองในเรทราคาและความพร้อมนะครับทัดยังมองว่า ทีมเยือนอย่างอิตาลีนะฮะในค่ำคืนนี้น่าจะสามารถบุกมาเก็บ3แต้มจากสวิตเซอร์แลนด์ได้อย่างแน่นอน 100% นะครับส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดยังมองว่าน่าจะยิงไม่เกิน3เมล็ดอย่างแน่นอน 100% นะครับและในคู่นี้ทัดให้ไปที่สกอร์ต่ำเต็มเวลาและให้ไปเต็งอิตาลีนะครับในทีมเยือนในคู่ที่2ของรายการในค่ำคืนนี้นะส่วนนักลงทุนคนไหนนะครับที่เห็นต่างจากทัดบรมโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับหรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะครับและคู่ไหนที่ทัดวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนถูกใจก็สามารถติดตามทัดบรมโต๊ะได้เลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่3ของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับ จะเป็นสาธารณรัฐเช็กนะฮะอยู่ 21 ปีนะครับเปิดบ้านพบเจอกับเยอรมันนะครับในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาทั้งหมด 8 นัดด้วยกันนะฮะจะเป็นฝั่งของเยอรมันที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 นัดด้วยกันและสาธารณรัฐเช็กนะฮะสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 1 นัดและเสมอกันที่ 3 นัดนะครับก็ยังถือว่าพบเจอกันทีไรก็ยังสูสีคู่ขี้กันนะฮะก็ต้องมาดูว่าทั้ง 2 ทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและเก็บ 3 แต้มได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของสาธารณรัฐเช็กกันบ้างนะครับ ก็ 10 นัดหลังสุดของพวกเขานะฟอร์มก็ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 3 เสมอ 3 แพ้ไปที่ 4 และอัตราการชนะอยู่ที่ 30% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 50% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 50% นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับส่วนในนัดล่าสุดของพวกเขาก็แพ้ให้กับอังกฤษไปที่2-0 และเสมอกับเนเธอร์แลนด์ไปที่1-1นะก็ถือว่าสุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับในฝั่งของสาธารณรัฐเช็กนะก็น่าจะค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่ๆนะในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะและเรามาดูฝั่งของเยอรมนีกันบ้างนะครับและใน 10 นัดล่าสุดของพวกเขานะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 5 เสมอ 3 แพ้ไปที่ 2 และอัตราการชนะอยู่ที่ 50% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 33.3% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 55.6% เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้อยู่นะฮะแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับก็ต้องมาดูว่าเยอรมันในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดและลูกเก๋าอะไรที่จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนในนัดล่าสุดของพวกเขาก็เสมอกับอิสราเอลไปที่1-1และสามารถเก็บชัยชนะจากสวิตเซอร์แลนด์ไปที่3-1เลยนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะและต่อมานะครับเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะจะเป็นฝั่งของเยอรมนีนะครับที่ต่อให้กับสาธารณรัฐเช็กที่ 0.5 หรือครึ่งควบลูกนะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.5 หรือ 2 ลูกครึ่งนะครับและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้ทัดยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างสาธารณรัฐเช็กในค่ำคืนนี้น่าจะยันเสมอกับเยอรมนีได้อย่างแน่นอน 100% นะครับและในคู่นี้ทัดยังมองว่าพบเจอกันทีไรน่าจะออกมาที่สกอร์ต่ำนะไม่เกิน3เมล็ดอย่างแน่นอน 100% นะครับและในคู่นี้ทัดให้ไปที่ เจ้าบ้านอย่างสาธารณรัฐเช็กนะคิดว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอนนะครับส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดให้ไปที่สกอร์ต่ำเต็มเวลานะครับคิดว่า3ลูกไม่น่าจะถึงนะฮะในคู่นี้นะครับพบเจอกันทีไรน่าจะมีเพียงแค่1เมล็ดเท่านั้นนะไม่เกิน3เมล็ดนะครับทัดยังมองว่าในคู่นี้ออกมาที่สกอร์ต่ำเต็มเวลานะครับส่วนคู่ต่อมานะฮะเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่4คู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับจะเป็นฝั่งของนอร์เวย์นะฮะที่เปิดบ้านพบเจอกับฝรั่งเศสนะฮะใน U21 ปีนะครับในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาทั้งหมด4ครั้งด้วยกันจะเป็น ฝั่งของนอร์เวย์นะที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด2ครั้งด้วยกันและเสมอกันที่1ครั้งและจะเป็นฝรั่งเศสที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด1นัดด้วยกันนะก็ยังถือว่าพบเจอกันทีไรยังสูสีคู่คี่กันนะครับแต่จะเป็นนอร์เวย์ที่ดูดีกว่าฝรั่งเศสนิดนึงนะก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้ของทั้ง2ทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของนอร์เวย์U21 ปีกันบ้างนะครับใน10นัดหลังสุดของพวกเขาก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด3เสมอ3แพ้ไปที่4และอัตราการชนะอยู่ที่ 30% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 30% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 30% นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้น้อยพอสมควรนะในคู่นี้นะครับแต่ทัดยังมองว่าในหน้าเกมของนอร์เวย์ในค่ำคืนนี้น่าจะดูดีกว่าฝรั่งเศสนะครับทัดยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างนอร์เวย์ในค่ำคืนนี้น่าจะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านหรือก็ ชนะแฮนดิแคปที่ฝรั่งเศสต่อให้แน่นอน 100% นะครับส่วนในนัดล่าสุดของพวกเขาก็แพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์ไปที่2-1และเสมอกับสกอตแลนด์ไปที่1-1นะก็ต้องมาดูว่านอร์เวย์ในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันเลยนะครับส่วนฝั่งของฝรั่งเศสนะในU21 ปีของพวกเขานะครับในค่ำคืนนี้นะฮะ ก็ ฟอร์มดูภาพรวมนะครับก็ดูดีนะฟอร์มก็ไม่ได้แย่มากเท่าไหร่นะใน 10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 5 เสมอ 4 แพ้ไปที่ 1 และอัตราการชนะอยู่ที่ 50% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 33.3% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 55.6% เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของฝรั่งเศสนะจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับส่วนในนัดล่าสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะจากอิตาลีไปที่2-1 และสามารถเก็บชัยชนะเม็กซิโกไปที่1-0 นะครับก็ถือว่าสุดจัดประหลัดบอกเลยนะในฝั่งของฝรั่งเศสในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาจะสามารถเก็บ3แต้มและเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันเลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะครับจะเป็นฝั่งของฝรั่งเศสนะที่ต่อให้กับนอร์เวย์ที่1ลูกควบครึ่งนะครับราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 หรือ 2 ลูกควบครึ่ง 3 นะครับและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้ทัดยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างนอร์เวย์นะครับถ้าได้เรทราคาต่อแบบนี้นะทัดว่าน่าจะไม่แพ้ฝรั่งเศสอย่างแน่นอน 100% นะครับน่าจะออกมาที่สกอร์เสมอและจะเป็นนอร์เวย์ที่ชนะแฮนดิแคปไปนะครับในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างนอร์เวย์คิดว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน 100% นะครับส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดขอให้ไปที่สกอร์ต่ำนะคิดว่าน่าจะไม่ถึง3เมล็ดแน่นอน 100% นะครับในคู่นี้ทัดขอฟันธงให้ไปที่เจ้าบ้านนอร์เวย์และให้ไปที่สกอร์ต่ำเต็มเวลานะครับในคู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้นะ และส่วนนักลงทุนคนไหนนะครับที่คิดเห็นต่างจากทัช บอลล้มโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับหรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะฮะและคู่ไหนที่ทัดวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะด้วยนะครับและนักลงทุนคนไหนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปทัช บอลล้มโต๊ะในค่ำคืนนี้คิดว่ามีประโยชน์และนำไปต่อยอดได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ทัดขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ